สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่อง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย โดยจะเริ่มจากประวัติความเป็นมา โดยประวัติความเป็นมาของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ในบ้านแกน้อย มีวิถีชีวิตอยู่กับการปลูกฝิ่น ขายฝิ่น และติดฝิ่น และปลูกข้าวไร่บ้างเพื่อเลี้ยงชีพตนเอง เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ณ บ้านแกน้อย ตำบลเมืองนะ และทรงซักถามความเป็นอยู่ ทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร ที่ได้อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้ แล้วทรงมีพระราชดำรัสกับหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวง ให้เข้ารับอยู่ในโครงการหลวง ต่อมาเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2523 หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี ผู้อำนวยการโครงการหลวง มอบให้นายจิตติ ปิ่นทอง และคณะอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดตั้งศูนย์แกน้อยขึ้น ในเขตหมู่บ้านแกน้อยและไชยา หมู่ 9 ตำบลเมืองนะ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ตลอดมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2525 และวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรชาวเขา และทอดพระเนตรเห็นความก้าวหน้าในการดำเนินงาน ส่งเสริมการเกษตรของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย แม้อยู่ห่างไกลจากความเจริญมากเพียงใด การคมนาคมยากลำบากเท่าใด พ่อหลวงแม่หลวง และพระบรมวงศานุวงศ์มิได้ทอดทิ้งเขาเหล่านั้นแต่ประการใด ดังพระราชกรณียกิจที่ปรากฏทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นคนไทย และรักในความเป็นชาติไทย ในส่วนของการดำเนินงานด้านการส่งเสริมการวิจัย ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย ได้จัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชชนิดต่างๆ และส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรชาวเขา ในการปลูกพืชผักสมุนไพร ไม้ผล ไม้ดอก พืชไร่ และกาแฟอาราบิก้า ภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย ได้แก่ระบบการเพาะปลูกที่ดี ระบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตร สร้างรายได้ที่มั่นคง และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกร ข้อมูลหมู่บ้านและประชากร ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย มีพื้นที่ 2 หมู่บ้าน 13 หย่อมบ้าน ประชากร 1,004 ครัวเรือน จำนวน 6,420 คน ซึ่งเป็นชนเผ่ามูเซอร์ดำ มูเซอร์แดง จีนยูนาน และไทยใหญ่ ภูมิประเทศ ลักษณะพื้นที่โดยทั่วไป คล้ายแอ่งกระทะ ล้อมรอบด้วยภูเขาที่ไม่สูงชันมากนัก มีลำน้ำแม่แตงและน้ำแม่แกนไหลผ่าน พื้นที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,000 เมตร ลักษณะดินเกิดจากหินเถ้าภูเขาไฟหิน และหินตะกอน ดินมีความอุดมสมบูรณ์ระดับปานกลาง ดินมีค่า pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.0 ภูมิอากาศมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด 26.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 16.2 องศาเซลเซียส มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปี 1,545 มิลลิเมตร โดยการคมนาคม จากเมืองเชียงใหม่ถึงศูนย์แกน้อย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ระยะทาง 150 กิโลเมตร โดยใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 3.5 ชั่วโมง สภาพเศรษฐกิจสังคม ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย ส่วนใหญ่ไม่มีเอกสิทธิ์ ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบทำอาชีพทำการเกษตร อาชีพหลักคือการปลูกพืชผักในระบบปกติ และระบบอินทรีย์ เช่น กะหล่ำปี ผักกาดขาว ปลี ผักกาดหอม รวมทั้งปลูกไม้ผล เช่น อะโวคาโด เป็นต้น และพืชอื่น ๆ อาชีพรองคือการเลี้ยงสัตว์และงานหัตถกรรมที่ใช้ในครัวเรือน กิจกรรมการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยจะมีการไปชมแปลงสาธิต และแปลงส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตร เช่น มะเขือเชอรี่หวานแดง ชมแปลงสาธิตการปลูกไม้ผล เช่น แมคคาเดเมีย บ๊วย พลัม และสุดท้ายชมแปลงปลูกไม้ดอกค่ะ ในส่วนของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จะมีเป็นการชมวิถีชีวิตของชาวเผ่ามูเซอร์ งานหัตถกรรมทอผ้า ชมวิถีชีวิตชาวจีนยูนนาน และการชมอนุรักษ์บ้านดินแบบดั้งเดิม ประเพณีปีใหม่มูเซอร์ จัดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ จะมีการเต้นจะคึ ล้อมกันเป็นวงกลมตามจังหวะดนตรี ชมวิถีชีวิตชาวลาหู่ งานหัตถกรรมทอผ้า และเย็บปักลวดลายที่มีความสวยงาม การท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ในส่วนแรกจะเป็นการชมวิวป่าสนธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ ต่อมาจะเป็นถ้ำไชยาซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์ 5 กิโลเมตร ถัดออกไปจะเป็นถ้ำลอด เป็นถ้ำที่มีน้ำไหลผ่านตลอดปี มีช่องขนาดคนลอดผ่านได้ เหนือขึ้นไปมีถ้ำขนาดเล็กอยู่ด้านใน น้ำตาลห้วยจันทร์ เป็นน้ำตกสูงประมาณ 5 ชั้น อยู่ห่างจากศูนย์ 4.5 กิโลเมตร โดยผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมชมณศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแกน้อย ย่อมมีของฝากของที่ระลึกไปติดมือ โดยผลผลิตของโครงการหลวงตามฤดูกาล หรือสินค้าหัตถกรรมเช่น ย่ามที่ทำมาจากผ้าของชาวเขานั่นเองค่ะ และสุดท้ายจะเป็นการเดินทาง จากเชียงใหม่ใช้ทางหลวงหมายเลข 107 ผ่านอำเภอเชียงดาว ปัจจุบันมีเส้นทางเลี่ยงเมือง ถึงสามแยกเมืองงาย เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 1173 ผ่านเมืองนะ ขึ้นเขาสูงชันระยะทางค่อนข้างยาวลงเขาสู่แอ่งที่ราบเก็บ ก็จะเป็นที่ตั้งของบ้านแกน้อย รวมระยะทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ 160 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางราว 3-4 ชั่วโมงค่ะ